พี่น้องที่อยู่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ ใช้ช่องทางของสื่อแพทย์วิถีธรรมนะคะ
ค่ะ ชื่อเป็ด เอ่อขออภัยค่ะ ชื่อพยอมขวัญเชื้อค่ะ ชื่อทางธรรมพันเพชรฟ้า เป็นนักศึกษา อริยปัญญาตรีปีที่ห้าของสถาบันวิชชาราม จบพยาบาลศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ก็ทุกข์ หายฉับพลัน ทุกข์ใจหายฉับพลันนะคะ ด้วยแรงยุของพุทธะค่ะ เพราะว่าจากการที่เราเนี่ยอยากได้ใจที่สงบจากความชัง เราก็ได้เห็นค่ะว่าโอ้ในใจของเราเนี่ยที่มันอยากได้ความสงบ อยากได้ความได้ดั่งใจเนี่ยมันกลับวุ่นวายค่ะ จากเหตุการณ์ภายนอกนะคะทำให้เราเห็นกิเลสตัวนี้ค่ะ ก็จากการที่เราเอ่อฟังธรรมะอาจารย์เนี่ยเราก็จะฟังด้วยความตั้งใจนะคะ ก็ไม่อยากให้มีอะไรมารบกวนน่ะ โอ้เราได้เห็นเลยค่ะว่าเอ่อมาตลีเทพน่ะเขารู้ค่ะว่าเราติดสงบ เราไม่ชอบความวุ่นวาย เขาก็เลยจัดให้เลยค่ะ เขาจัดความไม่สงบใจนะคะ ด้วยการที่เอ่อ ให้เราได้เจอเหตุการณ์ที่ว่ามีเพื่อนนะคะ เพื่อนเพื่อนเขาเอ่อ <laughs> เพื่อนเขาจะพูดมากอ่ะ แล้วก็คือแรงยุของกิเลสนะคะ พอมีเพื่อนมานั่งเนี่ย เพื่อนเขาก็จะพูดมาก แล้วก็เพื่อนเขาก็จะหัวเราะไปด้วยอย่างเงี้ย เราก็เริ่มจะรู้สึกว่าเออเราตอนแรกๆก็เริ่มจะรำคาญนะ พอ รำคาญมากเข้ามากเข้ามันก็เลยเกิดเป็นความชัง พอความชังมากเข้าเนี่ย ยิ่งชังเพื่อนก็ยิ่งทำ <laughs> เห็นชัดเลยค่ะ ยิ่งอยากได้ ยิ่งไม่ได้ <laughs> เพื่อนก็ยิ่งทำใหญ่เลย ทีนี้เออเราจะทำยังไงล่ะ แล้วก็เออเราก็ หน้างำหน้างอนะ อุ้ยดูซิอะไรนะ พอเรา กิเลสมันก็ยิ่งมายุเราใหญ่เลยนะ มันก็บอกว่าดูซิพูดแทรกทำไมน่ะ คนอื่นเขาไม่เห็นจะพูดอย่างนี้เลย ทำไมต้องพูดแทรกด้วยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยพอมันเกิดอย่างเนี้ยมันก็เป็นความทุกข์อะค่ะ เราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย ก็พิจารณาเนาะถึงโทษภัยคือเอาวิทยายุทธอะไรที่อาจารย์สอนมาเนี่ย เราก็เอามาใช้หมดเลยแต่มันไม่ได้ผลค่ะมันก็ยิ่งทำให้เราโอ้ทุกข์ใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะก็พอดีวันนั้นน่ะท่านอาจารย์เอ่อท่านพูดถึงการที่วิธีที่จะปราบกิเลสนะคะก็มีสองวิธีด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งก็คือฝืนกิเลส ไอ้ฝืนกิเลสเนี่ยเราทำอยู่ค่ะแต่มันไม่ได้ผลค่ะเราทั้งเหนื่อยทั้งล้าเลยล่ะมันหัวดื้อมากกิเลสมันไม่ยอมแล้วก็เออเราก็หมดแรงไปกับมันเนาะทำให้เราฟังอาจารย์เนี่ยเราก็ง่วงนอนไปด้วยอ่ะแล้ววิธีที่สองที่ท่านอาจารย์เอามาใช้นี่ก็คือเอ่อ ทำตามกิเลสแบบไม่ทำตามก็คือการยุกิเลสค่ะ พออาจารย์แรกๆที่อาจารย์ยังไม่พูดเนี่ย เราเห็นกิเลสในตัวเรานะว่ามันงอ คอตกนะไม่แช่มชื่นหัวเราะก็ไม่ออกด้วย <laughs> ทั้งๆที่เออเพื่อนเขาหัวเราะกันน่ะเราหัวเราะไม่ออกอ่ะด้วยความที่เรามีความชังอยู่ตรงนั้นนะคะก็พออาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์ก็เริ่มจะเชียร์กิเลสนะยุกิเลสนะเอาเลยเอาเลยทุกเข้าไปเลยเอาเลยเอาให้แรงๆนะนานๆหนักๆนะ อาจารย์พูดไปนานเลยค่ะ ตอนที่อาจารย์พูดนี่นะตอนแรกมันไม่กล้ามองหน้าอาจารย์นะคะพออาจารย์พูดปุ๊บนะ หันไปมองหน้าอาจารย์แบบจ้องเขม็งเลยนะ แบบเอาเรื่องอ่ะ อาจารย์จะมาไม้ไหน อาจารย์จะมาไม้ไหนพออาจารย์พูดไปเรื่อยๆเนี่ย เราหัวเราะออกมาเลยอ่ะหลุดจากอาการผีผีผีกิเลสเข้าสิงอะนะคะเพราะว่าเสียงอาจารย์เนี่ยทรงพลังแรงยุของอาจารย์เนี่ยมันได้ให้เราเนี่ย ออกจากทุกข์นั้นมาได้ก็คือผีกิเลสเนี่ยมันก็ออกจากเราไปได้นะคะใจเราก็เบิกบานค่ะร่าเริงในธรรมแล้วก็มีใจฮึกเหิมฮึกเหิมที่จะสู้กับกิเลสนะคะพอวันต่อมาเนี่ย เพื่อน เพื่อนยังไม่มานะตอนนั้นน่ะกิเลสอ่ะเราก็เห็นความคิดของกิเลสนะกิเลสมันก็คิดแล้วว่าเออ พอเราเห็นปุ๊บนะว่ามันคิดถึงเพื่อนเรานะเราก็แหย่มันไปเลยเอาเลยเอาเลยชังเลยชังเข้าไปเลยชังเข้าไปเลย เงียบค่ะไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบพอเพื่อนมานั่งข้างๆเราเนี่ย รู้สึกความรู้สึกมันเปลี่ยนไปนะจากเดิมอะค่ะแล้วก็พอเพื่อนมีอาการแบบเดิมเนี่ย เราก็เออใส่กิเลสทันทีเลยนะก่อนที่กิเลสจะตั้งตัว เราก็เลยบอกเอาเลยสิชังเลยชังก็ไปเลยนะชังนานๆเลยชังให้แรงๆหนักๆเลยนะเธอจะได้อยู่กับความชังเนี่ยอยู่กับความทุกข์ใจกับความชังที่เธอมีต่อสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจน่ะเอาเลยเอาเลยชังเข้าไปเลยเธอจะได้จมอยู่กับความทุกข์ใจเนี่ยเธอจะได้ออกมาไม่ได้เธอจะได้เธอจะไม่แช่มชื่นไปตลอดเลยเธออยากมีอยากเป็นอยากได้แบบพุทธะไม่ใช่เหรอเธออยากร่าเริงเบิกบานเธออยากเออหลุดจากความทุกข์เธออยากเป็นอิสระเธออยากมีใจที่ไร้ทุกข์ ใจดีงามไม่ใช่เหรองั้นชังเข้าไปเลยนะชังเข้าไปให้มากๆเลยเธอจะได้จมอยู่กับตรงนี้จมอยู่กับความทุกข์จากความชังของเธอนี่แหละพอใส่ไปอย่างนี้นะคะ เงียบเลยค่ะ ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบเช่นกันเราโอ้โหได้ผลจริงๆเลยนี่ค่ะคือการที่เราออกมาจาก ทุกข์ฉับพลันทันทีนั้นได้นะคะจากเดิมที่มันกลัวกลัวจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนแล้วก็เหตุการณ์น่ะมันไม่ใช่ประเด็นเลยอ่ะที่จะทำให้เราทุกข์ใจแต่ว่าความชังต่างหากที่เรากลัวเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากลัวเนี่ย แค่คิดก็ทุกข์แล้วอ่ะคิดปุ๊บก็ทุกข์ปั๊บน่ะแต่พอเรากล้าที่จะ ไม่กลัวความชังนั้นนะคะพอเรากล้านะคะมันก็หายทุกข์เลยค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะป้าเป็ด พี่เป็ดนะคะ ที่พี่เป็ดเล่าที่เขามาคุย
ค่ะ
คุยตรงหน้าเราเนี่ยเพื่อนนะคะ เพื่อนเพื่อนพูดมาก เพื่อนพูดไปหัวเราะไปนี่รำคาญนะคะค่ะเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่พี่เป็ดในอดีตด้วยนะคะ อ๋อพี่เป็ดเคยทำมาแน่ๆเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
พี่เป็ดจึงมาเจอเพื่อนแบบนี้นะคะ ก็คือเราใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้เราทำได้แล้วไงคะเรา
ค่ะ
ใจเราสงบได้แล้วแล้วก็เราเราก็พูดไม่มากนะ
อ่า อ๋อเราก็เลยลืม
เราทำ ใช่ค่ะเราก็เลยไปชังในสิ่งที่เราเคยทำมานะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ พี่น้องหลายท่านนะคะ อาจจะเผชิญอยู่หรือว่าเคยเผชิญมานะคะ ก็มาเทียบเคียงปรับใช้นะคะ กับประสบการณ์ที่พี่น้องเราแลกเปลี่ยนแบ่งปันนี่ค่ะ เรามีพี่น้องทางภูผาฟ้าน้ำนะคะ ที่จะ ร่วมแบ่งปัน